โอ้ หมอ หมอน้อย หมอน้อย โอ้ หมอน้อย หมอน้อย ดูสิ โอ้ เยอะแยะ โอ้ หมอน้อยทำไมเยอะแท้
แบ่งกัน
โอ้ น่ารักมากเลย ดู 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 อุ้ย น่ารัก น่ารัก อู้ มีแต่หมอล้วนๆ เลย อู้ หมอเอาไปหมก หมก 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 หมกเด้อนี่ ทำหมก ทำหมกทรงเครื่อง ใส่ใบอะไรมะขามเยอะๆ เนี่ย ปรุงเครื่องเรียบร้อย โอ้
เจริญใน
ผัดเผ็ดปลาหมอ
ละเลิศจะโมนู
ผัดเผ็ดปลาหมอ ผัดเผ็ดปลาหมออร่อยนะ ทรงเครื่องให้เรียบร้อยอ่ะ โอ้ ใครไม่มีปลากินมาเอาเด้อนี่
มาเอาเด้อ มาเอาเด้อ
มาเอาเด้อ โอ้ เยอะแยะ นี่เยอะแยะ นี่ นี่มีทั้งลูกปลาช่อนด้วยนี่ น่ารักนี่
ปลาหมอ
นี่ลูกปลาช่อนด้วย นี่ปลาช่อนนี่ ปลาช่อน ปลาช่อนทรงเครื่องอร่อยนี่ นี่ปลาช่อนทรงเครื่องนี่ นี่ไงลูกปลาตัวนี่ เนี่ย ทำทรงเครื่องอร่อยนี่
ทอด
นี่ เออ นั่นน่ะ อร่อยนี่ ผัด แต่มันไม่ค่อยเยอะเนาะ โอ้โห เยอะมากเลย เยอะมากเลย ปลาเริ่มมาแล้ว น้ำมา ปลามาแล้วนี่
ปลามาแล้ว
เออ เยอะมากเลย โอ้ มีแต่หมอ ทรงเครื่อง ห่อใบตองปิ้ง ไปมา นั่นแหละ ทำได้ทุกอย่างแหละ ทรงเครื่อง
เมนู เมนูตำเนี่ย
เมนู เมนู เหรอ อุ้ย แค่นี้ก่อนนะคะ พี่น้อง ปลาเยอะแยะเลย ปลาหมอน้อย แค่นี้ก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้ได้ปลาหมอมาฝาก